โอเคนะวันนี้
โอเค
ลมนิ่งเลยนะวันนี้ลมนิ่ง
ร้อนมาก
ร้อนเนาะเหมือนฝนจะตกเลย
โอ้โหครึ้มทั้งวัน
สรุปตกไม่ตก
ไม่ตก
ไม่ตกโอเค วันนี้เรา มารีวิว
ใช่ มา
เอายัง
เอาแล้ว
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มารีวิว helicopter นะครับผมเป็นคอปเตอร์ประกอบใหม่ยกลำกับรุ่นเบล206สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผม พี่ลูกค้าขอมากับรีโมท Radio Link AT10 Radio Link AT10 ครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมา ดูวิธีการใช้งาน นะครับ ก็ โรงงานเลยนะครับผมสวิตช์พวกเนี้ยนะครับดูตรงนี้นะเนี่ย ดันมาทางนี้นะครับตัวนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ขึ้นอย่างนี้หมดนะครับเนี่ยขึ้นหมดขึ้นหมด ตัวนี้ลง เอาตามนี้นะครับก็คือจะบอกว่ามันเป็นค่าของโรงงานจะต้อง ให้อยู่ตำแหน่งนี้หลังจากนั้นเราก็เปิดรีโมท ร้องแบบนี้นะครับเอาคันเร่งแบบนี้นะดูนะ ครับถ้าเราคันเร่งลงแช่นานๆเนี่ยเวลามันจะเดินผมจับเวลาไว้ให้นะครับ พอใกล้ครบเวลาที่ผมกำหนดไว้เนี่ยมันจะร้องเตือนเราว่า แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วนะอะไรประมาณเนี่ย แต่หลักๆเลยก็คือถ้าแบตที่ helicopter หมดเนี่ยมันจะมาฟ้องตรงนี้นะครับแล้วมันจะแจ้งเตือนเราว่า low power นะครับผมก็คือแบตเตอรี่ที่คอปเตอร์จะหมดแค่นั้นเอง เสียบปลั๊ก แบตเตอรี่ที่คอปเตอร์นะครับ
เพลง
ลำนี้เล่น3เซลล์นะครับผม
ไปเก็บลูกแบดอีกลูกมาเลย
นะครับเสียบปลั๊กแบตแล้วก็รอให้ head ขยับแบบนี้ครับ ครับผมพอขยับแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรา เสียบสาย alarm นะครับเส้นสีดำอยู่บนสุดนะครับ ตัวเนี้ยครับ alarm เสียบต้องเสียบไว้นะครับเพราะว่าแบตที่ฮอหมดเมื่อไหร่ตัวนี้มันจะเชื่อมต่อไปยังรีโมทนะครับผมรีโมทคอนโทรลนะครับให้เรามันจะไปแจ้งเตือนรีโมทนะครับว่าแบตเตอรี่ที่ฮอหมดแล้วนะมันจะขึ้นคำว่า low power นะครับ low power
มีไฟด้วย
มีไฟพี่ลูกค้าขอมา3หลอดนะครับผมตรงนี้1นะครับแล้วก็ใต้ท้องกระพริบรัวๆ1นะครับ แล้วก็ไฟหน้า1นะครับ
มันมืดจังวะมัน
วันนี้มืดครับวันนี้เหมือนฝนจะตกครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ร้อนมาก
ก็ลมก็จะมาเป็นช่วงๆนะครับหลินหุ้ยไม่มาครับผมมาแต่ช่วงๆครับ
<laughs> ทำไมกล้าเล่นวะมุกนี้ โอ้ตายแล้วลูกหนึ่งก็สายหน้า
ก็ หลังจากนั้นให้เราสับสวิตช์ ตัวเนี้ยครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า 3D GPS Home ตอนนี้เราอยู่ในฟังก์ชันของ 3D ซึ่งเราจะไม่เล่นเราจะต้องเล่นในโหมดคำว่า GPS เท่านั้น กรณีอยากจะลงจอดอัตโนมัติขณะที่เราลอยอยู่บนท้องฟ้าให้ดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้น แล้วคอปเตอร์จะลงมาจอดเองอัตโนมัติพอจอดถึงพื้นแล้ว เราก็ดึงปลั๊กแบตที่ฮอออกนะครับ แค่นั้นเอง พอสับตัวนี้มาอยู่ที่โหมด GPS ปุ๊บเนี่ยไฟที่ helicopter นะครับมันจะมีไฟผมเจาะไว้อยู่รูน้อยๆนะครับ นี่เห็นไหมเขียวๆนะครับก็คือ ปกติมันจะเป็นส้มกระพริบก่อนนะครับประมาณไม่เกิน1นาที แล้วจะกลายเป็นไฟเขียวแบบนี้ไฟเขียวก็คือพร้อมที่จะบินพร้อมที่จะบินต้องเป็นไฟเขียวเท่านั้นห้ามเป็นไฟสีอื่นเด็ดขาดโอเคนะครับ
สีแดงไม่ได้
เข้าใจสีแดงก็ไม่ได้
สีส้มเหรอ
สีส้มก็ไม่ได้ มาทางนี้ ถอยหลังห่างออกจาก helicopter ประมาณ 4-5 ก้าวดูนะครับผม ตั้งแต่เราเริ่ม arm start เวลาจะเดินทันทีนะครับ เอาคันเร่งลง 1 2 3 4 ปล่อยค่ากลางกดคำว่า run ไอ้ stop run เนี่ย แล้วใบพัดจะหมุน ให้ใบพัดหมุนจนสุดเสียงก่อนนะครับให้ใบพัดหมุนจนสุดเสียงฟัง สุดเสียงแล้วเนี่ยเร่งขึ้นไปขีดหนึ่งอะครับ เห็นไหมครับ aileron ก็คือเอียงขวาใช้น้อยๆครับเนี่ยครับ เอียงซ้าย เดินหน้า ตัวนี้ถอยหลัง
โอเค
แบตเตอรี่ผมอัพมาใหม่นะครับผมก็พี่ลูกค้าบ่นนะครับแป๊บเดียวเองแบตหมดแล้วยังไม่ทันสนุกเลยนะครับก็เพิ่มก้อนให้ใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ จะเอาฮอขึ้นก็ดันขึ้นนะครับ เห็นไหมครับฮอก็จะขึ้น เอาเครื่องลงก็เอาคันเร่งลงครับลงขีดหนึ่งครับ เห็นไหมครับ หันหาง หันหาง หันซ้ายหันขวาครับ เดินหน้า ปล่อยมือ เพียงเท่านี้ครับ เราก็เอามารวมกันนะครับ ไอ้ฟังก์ชันที่จอยสติ๊กเนี่ยครับ เราก็จะไปในทิศทางที่เราอยากจะบิน บิน auto เลข8ครับผม อัตโนมัติพอดี เดี๋ยวผมตั้งแบตเตอรี่ให้ใหม่ครับตั้ง low volt ให้ใหม่พอดีตั้งผิดครับ ไปตั้ง 11.6 ปาติโท <laughs> บินได้หน่อยเดียวก็ร้องแล้ว บิน auto นะครับผมอัตโนมัติเลข8ยกเลิกครับยกเลิกสวิตช์ตัวเนี้ยครับดันขึ้นครับ ปึ๊บโอ้โหสุดยอดมาก เดี๋ยวผมตั้งในนี้เลยกัน เอาดิ ไม่ร้องแล้ว alarm เพราะยังไม่ถึงขีดแม่บินมันมาก แบตก้อนจะใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึงนะครับ ก็จะบินได้นานขึ้นนะครับผม ก็ รอลมนิ่งๆนะครับเล่นได้แบบนี้เลยนะครับ บิน360ก็เอาสวิตช์ไว้ตรงกลางแค่นั้นเองมันก็จะบินแบบหน้าจิกนะครับ
บินเลย บิน360อ่ะ
ฮะ
บิน360
อันนี้บินมือให้ดูก่อนสวยงาม ตอนนี้ครบ นาทีบินครบ5นาทีแล้วนะครับผม
มีครบของจริงใช่ไหม
ครบ นะครับ5เนี่ยครับ5นาทีแล้วมันจะร้องเตือนนะครับ ว่า5นาทีแล้วนะอะไรเงี้ยแต่แบตเตอรี่ของเราก็จะมีบอกอยู่นี่ครับเหลือกี่โวลต์นะครับ 11.0 อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะบอกเรา ฮะ อย่างงี้นะ
ช้าๆค่อยๆหมุน
อ๋อเอาเข้ามาใกล้ๆหน่อยไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวหมุนเอง แป๊บนึงหนึ่ง
ถ่ายรูปเดี๋ยว
สอง
ยอดมาก ให้ดู tail ครับ tail ชุด tail นะครับ tail ก็คือหาง helicopter นะครับมองไปที่หางเห็นไหมครับนิ่งไม่มีส่ายเลยนะครับ ก็ ใกล้จะหมดแล้วแหละครับถ้าเหลือ 10.6 เมื่อไหร่ก็รีโมทกันร้องทันทีนะครับก็ เดี๋ยว จะเอาเครื่องลงแล้วนะครับผมอันนี้ก็ทดสอบให้ดูแบบเต็มอิ่มกันเลยนะครับ คือ จะบินไปไหนก็อยู่ที่มือเราอะนะครับเราอยากบินไปไหนเราก็บินไปเลยนะครับ หลงเมื่อไหร่หลงมองไม่เห็นตัวลำอะไรเงี้ยเราก็เลื่อนขึ้นมาคำว่า home home ก็คือกลับบ้าน go home return home จะลงจอดเองอัตโนมัตินะครับ
พอละ
ก็เวลาเอาเครื่องลงนะครับเวลาเอาเครื่องลง เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า เวลาจะเอาเครื่องลงนะครับเอาคันเร่งลงอ่ะแค่ขีดเดียวนะครับ หรือดูที่ฮอเป็นหลักก็ได้ครับ มือค่อยๆเอาคันเร่งลงเนี่ยดูฮอมันที่ว่ามันค่อยๆหย่อนตัว นะครับเนี่ยมันค่อยๆหย่อนแบบนี้นะครับ หย่อนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยค้างไว้ครับคันเร่งค้างไว้ พอถึงพื้นแล้วเนี่ยถึงพื้นแล้วใช่ไหม เราปล่อยไว้ตรงกลางนี้ก็ได้ครับแล้วก็กดคำว่า stop แค่นั้นเองนะครับผมกับ helicopter ลำนี้นะครับผม ก็เป็นไงครับผมก็ รู้สึกได้เลยว่าโอ้โหบินนานมากนะครับลำนี้ก็อัพแบตเตอรี่นะครับผมให้มีความจุมากกว่าเดิมสักหน่อยนะครับลูกค้าจะได้เล่นนานๆหน่อยนะครับผม นะฮะ
หนีก่อน เราถ่ายเลย หนี
ก็ สำเร็จผ่านไปด้วยดีนะครับผมกับ helicopter bell206 นะครับผมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ นะ สวยงามมากครับผมสวยงามมากๆเลยลำนี้นะฮะ ก็ขอมานะครับผมก็จัดให้นะครับ ช้าหน่อยช้าแต่ชัวร์นะครับผมกับ helicopter สเกลที่ติด gyro H1 นะครับใจเย็นๆได้ทุกคนแต่ช้าครับ เพราะมันทำยาก <laughs> ยากมากครับผมกว่ามันจะบินดีๆได้สักลำหนึ่ง เอาใจไม่ถูกครับผมกับ H1 นะฮะ ทีเนี้ยเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดึงปลั๊ก แบตเตอรี่ที่ helicopter ออกตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับผม ฝานี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับมันจะดูดปุ๊บปุ๊บ โอเค
หลุดยังไง
ทีเนี้ยเราก็ดึงสาย balance ออกก่อนเลยนะครับอันดับแรก
อันดับ แรก
นะครับ
อันดับ
หลังจากนั้นเราก็ดึงปลั๊กที่แบตเตอรี่ออกนะครับ พอดึงปลั๊กแบตที่ helicopter ออกแล้วเนี่ยเราก็มาปิดสวิตช์ที่รีโมทอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผม ดูคลิปผมบ่อยๆนะครับผมจะได้เข้าใจวิธีการเล่นการใช้งานที่ถูกต้องจะได้ไม่ผิดพลาดเวลาเราเล่นเอง นะครับ helicopter สเกลทุกลำอย่างแรกเลยลมต้องนิ่งนะครับห้ามมีลม ลมแรงเล่นไม่ได้เล่นได้แต่ลมเบาๆหรือไม่มีลมเลยได้ยิ่งดีนะครับผมมันจะแบบ เล่นดีมากนะครับ กับ คอปเตอร์สเกลที่มี gyro H1 นะครับผม ก็โอเคครับตัวนี้เล่น3เซลล์นะครับผม โอเคเดี๋ยว ใส่ฝาครอบคืนก่อน จะใส่ยากหน่อยปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สวยงาม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมก็ น่าจะถูกใจกับของคุณพี่ลูกค้านะครับผมก็ขอมานะฮะ กับลายตำรวจนี่ผมเองก็ เห็นแล้วก็ชอบเลยอะแบบ
สักลำเนาะ
มันสวยอะชอบเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคติดต่อทาง Facebook นะครับชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 082-8612081 ติดต่อทางไลน์นะครับผม อยากจะประกอบใหม่ อยากจะซ่อมอยากจะเซตอยากจะอัปเกรด อยากจะ